เมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ จะกินเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวก็อร่อยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมูกันก่อนนะคะ สัดส่วนและปริมาณแค่เลไม่มีให้เป๊ะ เพื่อนๆก็ใช้เป็นวิธีการกะเอานะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดา ปอกเปลือกหั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะนำหมูสามชั้นของเรานะคะมาหั่นก่อนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นก็ให้เพื่อนๆนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขนาดชิ้นก็ตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้ใหญ่เกินแล้วก็เล็กเกินนะคะ ชิ้นแบบนี้เคี้ยวเพลินดีค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะเตรียมกระเทียมนะคะมาสับค่ะ แค่เลใช้เป็นเครื่องสับ ใครไม่มีเครื่องสับก็เอาไปสับหรือว่าเอาไปตำให้แหลกๆได้นะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ พริกแดงจินดานะคะ ก็เอาไปสับเหมือนกันค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตั้งกระทะบนเตาแก๊สค่ะ เปิดไฟใช้ไฟอ่อนๆ ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะ เราจะใส่ลงไปคั่วก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการคั่ว เราจะคั่วไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำมันเขาออก เนื่องจากสามชั้นเนี่ยมันมันมากนะคะ ถ้าหากว่าเราจะนำไปทำกับข้าวนะคะ โดยที่ไม่รีดน้ำมันเขาออกมันก็จะมันเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะคั่วให้น้ำมันเขาออกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อคั่วมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มเกรียมๆ น้ำมันออกแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตักน้ำมันตัวนี้ค่ะออกได้เลยค่ะ แต่ไม่ต้องตักออกหมดนะคะ ให้เหลือไว้บ้างนะ เดี๋ยวเราจะใส่พวกเครื่องลงไปผัดค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้ใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไป ไฟเนี่ยเราปิดก่อนนะคะ เราใส่เครื่องก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปิดไฟทีหลังเนาะ ใส่พริกที่เราสับลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ก็ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสรสดีค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดไฟ ไฟใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ทำการผัดได้เลย แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบ ขาดเหลืออย่างไรก็เพิ่มเติมได้ ใครจะใส่น้ำตาลไปก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่เลไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เมื่อเพื่อนๆชิมรสชาติได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะยกลงค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ จะทานเป็นกับแกล้มหรือว่าทานเป็นกับข้าว อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีทำก็ง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ